สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยกับบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยมาจังหวัดเลยเด้อค่ะ มางานขาวดำเนาะค่ะนะ น้องชายผู้แฟนเสียเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยกะบ่ได้หาคลิปมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องชายแฟนเสียเนาะค่ะ อยู่จังหวัดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ น้องชายอายุ 38 ปีเด้อค่ะ เป็นมะเร็งเสียเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นมะเร็งเสียเด้อ ตายเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยก็ได้มางานศพ อายุ 38 ปีเด้อค่ะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิพามาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ว่าฝาโลงน้องเพิ่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ สิไปถามว่าเพิ่นเป็นหยังเสีย อาการเป็นจั่งใด สิไปสอบถามย่าให้เนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นอายุเท่าใด เกิด พ.ศ. ใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิพาไปถามย่าให้เนาะค่ะเนาะ
28
เอา ไปอาบน้ำก่อน แล้วยี่มาเจรจาเรื่องเขาไปเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดอันนั้นทางพุ้น
เฮามาถามเนาะค่ะเนาะ ถามผู้แม่ ถามผู้ย่าว่า
แล้วน้องชาย
น้องชายอายุเท่าไหร่ เป็นอะไรเสียเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่เด้อค่ะ ย่า
จัน
ถามแหน่ย่า เขียนเป็นอิหยังตาย
ไปเฮ็ดรูปมาใส่
โรคมะเร็ง
เป็นโรคมะเร็ง
ไปกับอาจารย์
เป็นโรคมะเร็งอีหยัง
ไปตอนเช้านี่บ่เลยนะ
เอาเพิ่นเปิดหรือยัง เปิดแล้ว
ฮะ
จักน้อยก่อน จักน้อยก่อน
มันขยับ
ให้เพิ่นได้ล้างหน้าแปรงฟัน
เป็นเลือดจาง อาบีในสายเลือด
เออ 8 โมงค่ะ
เป็นมะเร็งในสายเลือด
เออ
อ๋อ มะเร็งในสายเลือด
เฮ็ดเวียกเรียบร้อย ให้เรียบร้อยก่อนรอนั่น
พอดีไปผ่าตัดนะ มันก็วอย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 
ล้างหน้า
เป็นนิ่วนำบ่
เออ เป็นนิ่วนำ ท่อน้ำดี
ไปอยู่โรงพยาบาลจักมื้อ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ ไปอยู่โรงพยาบาล 2 อาทิตย์เด้อค่ะ ผู้น้องชาย ผู้ที่เสียนี่เนาะค่ะเนาะ เป็นมะเร็งในสายเลือด มะเร็งในสายเลือดค่ะ อยากสิถามย่าว่าน้องเกิด พ.ศ. หยังย่า
เอ้า ก็บอกแม่นเว้าอยู่หั่นเด้ ฮะ
พ.ศ.
บัตรอยู่ถุงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เนาะค่ะ ย่าไปเอาบัตรมาให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ อยู่นี่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่อะไรเนาะนี่ โอ้ บ้านเลขที่ 53/1 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่ 53
นี่ไง53/1
นี่
หมู่ 10อะไรนี่เนี่ย อะไรนะ
นี่เด้อค่ะบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 53/1 หมู่ 6นี่ค่ะ บ้านเลขที่ 53/1 หมู่ 6เด้อค่ะนี่ค่ะ
อยู่บ้านนี่
นี่เนาะค่ะเนาะ ยาเด้อค่ะนี่ค่ะ น้องชายอายุ 38 ปีเนาะค่ะเนาะ38 ปี เกิดพ.ศ. 2528ค่ะ2528เกิดพ.ศ. 2528เนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่ 53/1 หมู่ 6เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ โลงศพเด้อค่ะ นี่นะคะบริเวณงานนี่ค่ะ เลขฝาโลงเดี๋ยวเพชรพารวยสิไปถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นหูจัก เลขฝาโลงบ่เนาะค่ะเนาะว่าเลขฝาโลงตัวใด นี่ค่ะ มาสอบถามแม่ครัวเนาะค่ะ
เรียกหัวให้เสียง
เอาไม่ให้ลูกเราแบ่งกันสินะ
สวัสดีค่ะ
คลิปอีกแล้ว มาจะหมกยังไง แล้วมาดิ โอ้เก็บแปวออกเด้อเราเก็บแปวออกเด้อขอลองว่าสะดวกก็ได้
เขางงแล้ว
เขา
นี่เนาะค่ะเนาะแม่ครัวค่ะ
เข้าใจว่าเป็นคนนะลักเอาเขาของมัน อันเจมิวก็ไปสู้มือสู้มือก็พอว่าไปย่างไปจอบเบิ่งให้มันเด้ ไปสู้มือก็เจมิวก็ได้
กูบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โอ้ย อันบ่ได้เฮ็ดก็ได้เนาะ ก็เลยอีบอให้เขาบ่สู้อันกันย่างไปเหยาะไปย่องเบิ่งหนูเบิ่งในเบิ่งหนูเบิ่งกระเตเด้
ว่าให้อันเพิ่นเฮ็ดแล้วก็บ่
คันว่าให้เพิ่นเฮ็ด
สับมะละกอเนาะค่ะ
จากน้อยก็เป็นไฮโพด อันยามัน
คืนนี้ผู้ลูกโทรหา
อีโบเอาเขาวะโอ้ย
พันนาดวง
มันอันนั้นแล้วก็เหลือง
มัน
ว่าไปมาถึงวังสะพุงก็แล้วเขาว่าลูก
มันถึงวังสะพุงแต่เขาไม่รู้เขาจำไม่ได้
เออ ถ้าว่าถึงวังสะพุงก็แล้ว อะไรก็ไม่รู้มันว่าลูก
เกลือไก่นางอยู่นำกันนั่นล่ะอยากกันเขาไปเกลือไก่ไว้ แล้วนี่ก่อนไปเกลือไก่แล้วจัง
อันนั้นอยู่กันบ่ติว่าซานะ อันป้าดาว่า สุซานน่ะมาเกี่ยวข้าวเม่นที่ออกมาก็แล้ว ยังของอีทอง
ให้รถ
กูสิไปเกี่ยวของกูก่อน แล้วกูสิออกมาหาของอีทองว่าซั่นแล้วเฮาละว่าคันอยากแต่เฮาเจ้าเดียวนะเฮาละว่าคันประสอนเกี่ยวของอีหานะประสอนพี่ ไม่ละว่า เอาเราว่าของฉันก็ที่ได้เอาเรามาละวะ
เอาแล้วมาแล้วของ
แล้วเกี่ยวนำการซากระจ้างมาใจเย็น
บ่ได้ บ่ได้นั่นดอกซาบ่ซานะ แต่ว่ามันอี
อันนั้นบ่ อัน
หนาขั้นบันไดเฮาลงได้บ่
หลายปานนั้นใช้เวลาเป็น
ลงได้เบิดแม่นบ่
อันใด
เกี่ยวนะ รถอันนั้น
โอ้ย รถลูกซาปะเกี่ยวของเฮากะสามมื้อพุ้นแล้ว
โอ้ ตาย
บ่แม่น บ่แม่นสามมื้อแบบซานดอก เที่ยงเราได้เกี่ยว มาแต่บ้านห้วยบ่ซืน รวมแล้วสามมื้อ
เออ คันอยากต้องการ
ส่วนเอารถมาฮอดมาแต่เช้าฮอดที่เที่ยง ได้เกี่ยว
เป็นหยัง สามมื้อ
ให้ถาม
อัน
โอ้ย สามมื้ออยู่นะ เฮาแค่บ่ได้เป็นหยังเฮานะ เฮาซินกับการแบบนี้แล้ว
บ่ายโมง บ่าย 4 ถ้าคือบ่มา
แนวเขาเจ้า แนวเขาเจ้าซาเด้ นี่ยาเขาบ่เป็น
มายังได้เนี่ย
ย่า
มาบ่ายโมงก็สั้น
อ่ะ ให้ถามแน่จ้าว่าเขาเสียไปเผาจักโมงนี่
บ่ายโมงก็เริ่ม
บ่ายโมง
ค่ะ บ่ายโมงเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวออก ก็จะเสร็จก็ประมาณ 2 โมงเนาะ
ประมาณบ่ายโมงนะคะเนาะ อยากสิฮู้ว่า เพิ่นเป็นหยังคือเสียแบบใด เว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
อาการเพิ่นบอก
จ้า อาการ
หมอว่าเป็นโรคไต เขาไปผ่าไตแล้ว เพิ่นก็ผ่าไตออกมาแปดก้อนเนาะ
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเพิ่นว่ามันอักเสบ ผ่าไตพอดีขึ้น ดีขึ้นแล้วจะผ่าอีกข้างหนึ่ง พอดีว่าข้างที่มันอักเสบ พอเพิ่นไปอันพิสูจน์แล้ว เพิ่นก็เลยว่าวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง มะเร็งลามนี่ ลามใส่ต่อมน้ำเหลือง
โอ้ ใหญ่เลย
ระยะสุดท้าย ระยะสุดท้าย พอผ่าแล้วมันก็เลยกระจาย กระจายไปทั่วร่างกาย แค่วันที่ 20 เนาะ ผ่า 20 พอถึงจักมื้อก็เริ่มอาการเริ่มทรุด ว่ามื้อนั้นโทรไปยังว่ารู้เรื่องกันอยู่ เว้ากันก็หัวอยู่ว่าซั่น พอได้สองมื้อ มาบัดนี้ว่า โอ้ เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว บ่เว้าบ่หยังแล้วว่าซั่น
มาแล้ว อยาก เขามาแล้วแหละนะ อัน
รู้ว่าน้องเขาเกิด พ.ศ. อะไรเนาะค่ะ
เอาข้าวใส่ละ อันมาข้าวใส่
2528 อายุ
อายุ
อายุ 38 เนาะค่ะ อายุ 38 บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 53/1
53/1 หมู่ 6 เนาะค่ะเนาะ รู้เลขฝาโลงบ่คะ เลขฝาโลงตัวใด เลขฝาโลง
ฝาโลง 30 ค่ะ
อ๋อ ฝาโลง 30 เด้อค่ะ ฝาโลง 30 นี่นะคะเนาะ
เออ เทใส่เลย เอาถุงไว้
แม่ครัวเด้อค่ะ
เมื่อคืนนี้ฝันว่าลุงเกี่ยวพาบ้านหา
ตื่นอยู่สัก
เลข 32
ฝันว่า
ฝันว่าบ้านพ่อลุงนะเรา
เบิ่งเด้อ บ่มีข้าวเจ้าจักอันว่านี่เนาะ
ทาสี ทาสี หูตึงอยู่เป็นสีชมพู 132 132
งวดแล้วเนี่ยฝันบ้านอีสัน ออกบ้านอีสันเด้ 79
ผู้ใดฝัน
นี่
ฝันว่าแม่ลูกเลย งวดแล้ว
เอ้ย ฝันแม่นบ่ ไอ้สันฝันแม่นบ่
แม่นล่ะเนาะ งวดแล้วนี่ฝัน
เขาบอกเขาเห็นมันบ่แม่นทุกงวดเนาะ ฝันว่ามีอีกแน่ต่อเฮือน ยกเฮือนขึ้นก็แล้ว โอ้ย
เขาเห็นอยู่นี่
ฝันว่าบ่มี แล้วต่อเฮือนขึ้นไปเรื่อยๆ ว่าซั่น วันนี้มาพ้อ 79
ยายลอยบ่มีข้าวเจ้า
เอา 79 ก็ไม่
เขาได้เพิ่นเอาข้าวเจ้ามา
97
ออก 97 ก็ย่าว่าออกเลขบนเนาะ
บ่ได้ซื้ออันใต้ดิน แต่ 91 ไม่อิงแค่ถืกวะเรานะ
อะไรคุณยาย
ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร
บ่ฝันจ้าละ
อ๋อ งวดเมื่อกี้ฝันเนาะ ฝันว่าได้ 79 97 เนาะ ก็แสดงว่าฝันแม่นอยู่เด้นี่
บางเทื่อ
อ๋อ ฝันเป็นบางเทื่อ เมื่อคืนฝันหยังกะ เว้าใหม่ดู
เนี่ยฝัน
ฝันว่าบ้านพ่อลุงเพิ่นนี่เด้
พ่อลุงเนี่ย
ลุงแซวอะ
จ้า ทาสีใหม่
อ๋อ
สีชมพูพุ้นน่ะ พุงตึงว่าซั่น โอ้ ตัวละว่า บ้านเราคือว่าอันทาสีงามแท้ว่าซั่น
สีชมพูยังมี แดง
สีชมพู สีชมพูแบบบานเย็นนะ
ฝันว่าบ้านลุงแซวนี่ทาสีเป็นสีชมพูเนาะ
132
132
บ้านเลขที่
จ้ะ
132 ทับ
บ่ทับหว่า
ไม่ทับบ่
บ่ทับ
อ๋อ งวดที่แล้วก็ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ถูกอยู่ค่ะ 79 97 ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ฝันว่าบ้านหลังนี้บ่ นี่บ้านหลังนี้เด้อค่ะ นี่บ้านข้างๆ กันนี่ ว่าเขาทาสี เป็นลุงแม่นบ่เนาะ บ้านลุงแซวเขา บ้านพี่ชายบ่ ทาสีเนาะ ทาสีชมพูเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนบ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไม่ใช่ทะเบียนบ้านดิ พาไปดูบ้านเลขที่ค่ะ ไปดูบ้านเลขที่ นี่เด้อค่ะ บ้านเลขที่ เมื่อกี้น้องเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าบ้านหลังเนี่ย บ้านหลังเนี้ย บ้านพี่ชายเขาเนาะค่ะ ทาสีเป็นสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ทาสีเป็นสีชมพู งวดเมื่อกี้เขาก็ฝัน เขาก็ฝัน เขาฝันว่า อะไรอะ เขาฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ ฝันแม่นจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เว้าไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่า 79 เขาฝันได้ 79 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เขาฝันนี่ค่ะ บ้านเลขที่นี่ค่ะ บ้านเลขที่ 132 หมู่ 6 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เขาฝันว่าบ้านหลังนี้ทาสีใหม่เป็นสีชมพู ฝันต่องวดเด้อค่ะ ฝันต่องวด เมื่อกี้ฝันแม่นอยู่ เพิ่นฝันแม่นอยู่ค่ะ 32 132 หมู่ 6 นะคะ 132 หมู่ 6 นี่ค่ะ นี่นะคะเนาะ 132 หมู่ 6 เด้อค่ะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเลขฝาโลง อายุน้อง เกิด พ.ศ. หยัง เพชรพารวยสิเขียนใส่ให้ใหม่ละค่ะ สิพามาเอาตัวเลขกับน้องผู้ฝันแม่นตัวนี้ให้อีกเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยสิเขียนใส่กระดาษให้เอฟซี ถ่าย ไอ้กระแต้งอะ เขาฝันว่าลุงแซวอะทาบ้านสีชมพู ทาอย่างสวยสีชมพู ฝันเมื่อคืน ฝันต่องวด นี่เนาะค่ะ น้องฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ น้องฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ งวดนี้มาดูนี่ บ้านเลขที่นี่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ 132 หมู่ 6 นี่เนาะค่ะ บริเวณงานเนาะค่ะเนาะ งานบ้าน
บ้านโคกไผ่
บ้านโคกไผ่ ปากชมเด้อค่ะ นี่ค่ะ น้องผู้เสียชีวิตนะคะเนาะ บ้านเลขที่ 53 ทับ 1 หมู่ 6 เด้อค่ะ นี่ค่ะ น้องชายผู้เสียชีวิต เกิด พ.ศ. 2528 อายุ 38 ปี เลขฝาโลง 30 นี่นะคะ นี่ค่ะ บ้านข้างกันนี่ค่ะ บ้านพี่ชาย นี่เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยเขียนมาให้เอฟซีเบิ่งแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ บ้านเลขที่ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ พ.ศ. 2528 อายุ 38 ปีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ้านเลขที่ 53/1 หมู่ 6 นะคะ 53/1 หมู่ 6 เลขฝาโลง เลขฝาโลง 30 เด้อค่ะ เลขฝาโลง 30 เนาะค่ะ น้องชายแฟนตายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้องชายผู้เสียชีวิต เลขฝาโลง บ้านเลขที่ อายุ พ.ศ. เนาะค่ะ พ.ศ. 2528 อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 53/1 หมู่ 6 เด้อค่ะ เลขฝาโลง 30 นี่ค่ะ เลขฝาโลง 30 ทำไมไม่ชัด
นิสัยอันเมาแล้วก็เล่นไฮโล ทิ้งบ่ได้ ติดไปจนตายคนนั้นวะ ตายคาเลยนิสัยตัวเดียววะ
นี่เนาะค่ะเนาะ จดไว้เด้อค่ะ จดไว้
ติดก็ว่าไปจนตายคา
คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ